ในวันนี้นะทุกคนเราจะมาสอนวิธีการหาเงินในแมพ Toilet Tower Defense กันนะ เอาละก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้กับเกม Roblox นะในแมปของ Toilet Tower Defense นะทุกคนก็ มีหลายคนนะสอบถามเข้ามาว่าอยากจะหาเงินเร็วๆเนี่ยมีวิธีไหนกันบ้างนะสำหรับเกมนี้เนี่ยก็มันมีอยู่ไม่กี่วิธีนะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกวิธีที่เราขี้เกียจหรือว่าเราขยันนะหรือว่าเราแบบ เออแล้วแต่สะดวกเอาไว้ง่าย ก็มาสำหรับวิธีแรกเลยนะทุกคนวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะเพียงแค่ว่าเรามีอุปกรณ์ afk ก็พอแล้วนะก็เป็นวิธีการยืนในห้อง afk นะทุกคนก็จะมาตรงนี้ได้เลยนะนี่เลย afk Farm นะเราสามารถเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดฟาร์มได้เลยแต่วิธีนี้เนี่ยไม่ค่อยนิยมนะแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากับการเสียเวลาไปสักเท่าไหร่นะก็ มันเป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดแล้วนะมันก็จะมีบอกเหมือนกันนะว่าเราจะได้เหรียญได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะอันนี้เนี่ยผมจะมีพรีเมียมนะแล้วก็มี game pass คูณสองนะทุกคนแล้วก็มี วี ไอ พี นะส่วนสำหรับใครที่ไม่มี game pass อะไรเลยนะก็จะได้แค่หนึ่งเหรียญต่อหนึ่งนาทีนะซึ่งแบบน้อยมากๆนะก็สำหรับวิธีนี้นะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทุกคนก็อย่าไปใช้เลยนะวิธีนี้ต่อมาเลยนะทุกคนก็เป็นวิธีการที่เราต้องขยันเล่นนิดนึงนะก็ง่ายๆเลยนะเราไปลงตามด่านต่างๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันเนาะเอาเป็นด่านของ อ่า Toilet City แล้วกันนะ Toilet City เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลยแล้วกันก็เซตที่ผมใช้ลงเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันอ่ะไม่ต้องให้ดูหรอก <laughs> อยู่ในตัวอยู่แล้วนะก็จะมีตัวของซันต้านะแล้วก็ฟอร์สดีเจนะทุกคนก็เท่านี้เนี่ยก็สามารถลงได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูหนึ่งเกมแล้วกันนะโอเคทุกคนก็มาหน้าเกมแล้วนะเราก็จะเลือกเป็นโหวตของเอ่อ Nightmare นะเป็นระดับที่ยากที่สุดนะทุกคนแล้วก็ได้เงินเยอะที่สุดนะถ้าเกิดเรามี game pass คูณสองเนี่ยเราจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อหนึ่งรอบนะก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบแปดนาทีนะในการลง นี่แหละทุกคนวิธีการลงในโหมดของ Nightmare นะ วิธีนี้เนี่ยก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะ แต่ว่าได้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะนะ ได้ความสนุกด้วยเนาะทุกคน คูณสองเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะ ถ้าเกิดเพิ่ม boost ไปอีกเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะ แต่ว่าสำหรับการกด boost ใน วิธีการนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันจะบวกเหรียญน้อยมากๆเลยนะ เมื่อเทียบกับการยืน afk แบบใช้มาโครนะ โอเค ส่วนต่อมานะเป็นวิธีที่สามแล้วกันนะวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่แล้วกันเนาะใช้แบบว่าตั้งแต่ผมเล่นใหม่ๆเลย ผมก็ ทำคลิปทำอะไรแจกไปเยอะแยะมากมายนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะทุกคนมีทั้งมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะซึ่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็ไวที่สุดแล้วนะ แต่ข้อจำกัดวิธีนี้ก็คือต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการ afk เท่านั้นทุกคนไม่สามารถใช้มือถือในการ afk ได้นะส่วนมาโครอะไรเนี่ยผมแจกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่อยากเอาไปใช้ก็ใช้ได้เลยนะส่วนของผมเองเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของเอ่อมาโครรีเพย์นะวิธีนี้เนี่ยจะเร็วที่สุดแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้มาโครนี้เนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเก่าได้นะแล้วก็สามารถเข้าไปโหลดที่ Discord ของผมได้เลยนะอันนี้ก็คือผมจะมาสอนวิธีการเอาไฟล์มาโครจาก Discord นะเข้าตัวของ แอล ดี Player นะสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะก็มาที่ Discord ผมนะแล้วก็มาที่คำว่าแจกของนะตรงนี้เลย ปึ๊บเข้ามาที่มาโครแมปโถส้วมนะ ที ที ดี นี่นะเข้ามา แล้วก็ให้ทุกคนเลือกมาโครนะว่าจะเล่นตัวไหนนะส่วนผมเนี่ยจะใช้ของมาโครรีเพย์นะปึ๊บ อ่ามาโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม พอโหลดเสร็จแล้วนะก็ให้กาหน้านี้ทิ้งได้เลยนะแล้วก็กา Discord ทิ้งได้เลยไม่ใช้ละ ก็ให้มาที่ตัว A นะทุกคนรูปมาโครนี่แหละแล้วก็มาที่ดูสคริปต์ไฟล์นะดูไฟล์สคริปต์นั่นแหละ อ่ะมันก็จะเด้งไอ้หน้าไฟล์นี้มาให้ปึ๊บนี่นะ มันก็จะยังไม่มีอะไรใช่ไหมให้ทุกคนกดดูสคริปต์ไฟล์ครั้งหนึ่งนะปุ๊บก็จะเด้งหน้านี้มานะ ไอ้หน้านี้เนี่ยให้ทุกคนมาที่อ่าคำว่าดาวน์โหลดนะปุ๊บ พอทุกคนมาที่หน้าดาวน์โหลดนะให้กดที่ตัวของไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้เลยนะมันจะอยู่อันบนสุดเลยมันจะเป็นไฟล์เงี้ย ที ที ดี by jojacola นะ replay นะคลิกแล้วก็ลากไฟล์นี้มานะลากอย่างนี้เลยนะ ลากมาก็ใส่ปุ๊บอ่าทีนี้ก็จะอยู่ในนี้ละ ก็ให้กาอันนี้ทิ้งได้เลยนะทุกคนแล้วก็ให้เราปิดอันนี้แล้วก็เปิดตัว A ใหม่ครั้งหนึ่งนะนี่ก็จะได้มาโครในการใช้งานมาแล้วนะทุกคนก็วิธีนี้เนี่ยจะใช้กับด่านที่เป็น Toilet Lab นะทุกคนซึ่งถามว่าใช้กับด่านอื่นได้ไหมเนี่ยก็บอกเลยว่าใช้ได้นะแต่ว่า Toilet Lab เนี่ยจะเร็วที่สุดแล้วนะก็เดี๋ยวลองให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะอ๋อแล้วก็วิธีนี้ทุกคนไม่ต้องใช้ตัวในการเล่นเลยนะ <laughs> คือแบบไม่ต้องใช้ตัวอะไรเลย ไอ ดี เปล่าๆก็เล่นได้นะก็เดี๋ยวผมจะเปิดมาโครเลยแล้วกันเนาะกดไปปุ๊บอ่ะฮะ เพียงเท่านี้นะแล้วก็สามารถ afk ได้อย่างง่ายดายนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะไปทำอะไรก็ได้นะจะไปเล่นเกมอื่นจะไปเล่นเอ่อดู YouTube ฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยก็ไปได้เลยนะเราก็พับจอนี้ได้เหมือนกันนะไม่ต้อง ก็จะใกล้จบแล้วนะทุกคนนี่นะประมาณห้าสิบหกนะน่าจะจบแล้วนี่นะเห็นไหมก็หนึ่งนาทีห้าสิบหกวินะคือจะจบเลยแล้วก็มีมาโครกด replay ให้นะแล้วก็ไปเริ่มตาต่อไปเห็นไหม คือวิธีนี้เนี่ยง่ายมากๆนะผมยืน AFK มาประมาณ สองวันกว่าๆนะเกือบเกือบสามวันก็ได้มาแสนแปดนะอย่างที่ทุกคนเห็นใน ไอ ดี ผมตอนนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าเกม Roblox ปกติแล้วกันเนาะต่อมานะทุกคนเป็นวิธีสุดท้ายนะวิธีที่สี่ก็เป็นวิธีการ สั่งฟาร์มนะใช้เงินอย่างเดียวเลยไม่ต้องใช้อะไรนะมีตังก็สั่งไป แค่ <laughs> นี้เองนะทุกคนก็สำหรับการสั่งฟาร์มนะเราสามารถไปหาตามกลุ่มได้เลยนะมันจะมีพวกที่รับฟาร์มเงินอยู่นะแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นนะผมก็ไปอยู่ในกลุ่มของ Toilet Tower Defense เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยเห็นวิธีการรับฟาร์มนะส่วนใหญ่จะเทรดตัวขายกันเนาะโอเคทุกคนนี่ก็คือสี่วิธีการฟาร์มเงินในแมป Toilet Tower Defense นะก็เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับให้แล้วกันเนาะวิธีไหนเนี่ยดีที่สุดนะแล้วก็วิธีที่ไหนที่ห่วยที่สุดนะวิธีที่ดีที่สุดเลยก็คืออันดับหนึ่งเลยนะก็คือวิธีการใช้คอมพิวเตอร์ในการฟาร์มนะก็คือใช้ แอล ดี Player บวกมาโครนะที่ผมแจกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฟรีนะทุกคนอืมแค่มีคอมนะแล้วก็จ่ายค่าไฟด้วยนะวิธีที่ดีรองต่อมานะก็คือวิธีการเราต้องขยันเล่นนะเราต้องมีตัวที่แบบว่าผ่านโหมด Nightmare ได้อะไรอย่างนี้ไงเออวิธีนี้เนี่ยก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะแต่ว่าได้ความสนุกด้วยนะวิธีที่ดีสุดต่อมานะก็คือวิธีการจ้างฟาร์มนะวิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้อะไรเลยนะนอกจากเงินนะ ใช้เงินในการจ้างฟาร์มอย่างเดียวนะแล้วก็รอให้มันเสร็จนะทุกคนก็วิธีนี้เนี่ยเราต้อง ชั่งน้ำหนักเอาเองนะว่าจะจ้างร้านไหนดีนะส่วนจ้างร้านผมก็ได้เหมือนกันวิธีต่อมานะวิธีที่คิดว่าห่วยที่สุดแล้วนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็คือวิธีการยืน AFK ในตู้ฟาร์มนะวิธีนี้เนี่ยก็ อ่าได้เงินน้อยนะเสียเวลานะแต่ก็ได้เงินอยู่เหมือนกันนะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างนะสำหรับวิธีการฟาร์มเงินในแมพ Toilet Tower Defense นะใครที่ชอบวิธีไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะมาโครของผมเนี่ยใช้ได้ดีหรือเปล่านะก็สามารถบอกกันได้เหมือนกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.